มาดูกันว่าจัดจะกดไปทั้งหมดกี่ครั้ง รอบที่2เกลือแกอย่าเพิ่งแช่งฉันสิ รอบที่3ไม่มาเลยว่ารอบที่4โอ้ยรอบที่4ได้นี้ รอบที่4ได้นี้ รอบที่5กด6ครั้งได้กล่องสิ้นใจมา2อันกล่องสิ้นใจ3อัน คนกดจะสิ้นใจก่อนแล้วตอนนี้พี่ว่า รอบที่8รอบที่9ไม่มา ชิบะยังไม่มาเลยอะรอบที่10โอ้ เฮ้ยเอาดีกูได้ทุกคน จริงเหรอ จริงเหรอทุกคนกด10ครั้งได้ love เลยค่ะ I love Free Fire love Free Fire love Free Fire ที่สุดออกง่ายจังอะก็ลองกดดูสิ ก็ลองกดดูน่าจะออกง่ายเหมือนจัดนั่นแหละตู้นี้ออกง่ายมาก